หลังจากที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2023-2024 กำลังอยู่ในช่วงของรอบน็อกเอาท์ซึ่งหลังจากนี้เชื่อว่าการแข่งขันจะต้องเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา แต่นี่ก็คือฤดูกาลสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะได้เห็นศึก UCL ทำการแข่งขันกันในรูปแบบเดิมที่แฟนบอลคุ้นเคยกันมานาน พอตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปครับ รูปแบบการแข่งขันของแชมเปี้ยนลีกจะแตกต่างจากทุกครั้งที่เราเคยเห็น ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอไขปริศนาทำไมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องเพิ่มทีม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ยูฟ่ามีการปรับรูปแบบการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรป ซึ่งนับตั้งแต่เปลี่ยนชื่อรายการจากยูโรเปียนคัพมาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในปี 1992 มันเคยมีการปรับรูปแบบการแข่งขันมาแล้วหลายครั้งครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือรายการที่ถูกเปลี่ยนชื่อจากยูโรเปียนคัพเดิมในปี 1992 โดยทีมที่จะได้เข้ามาเล่นในรายการนี้ได้นะครับในสมัยก่อนต้องเป็นแชมป์ลีกในประเทศตัวเองเท่านั้น ในฤดูกาล 1992-1993 ซึ่งเป็นซีซั่นแรกของการก่อตั้งแชมเปี้ยนลีก มีทีมเนี่ยเริ่มแข่งขันตั้งแต่รอบคัดเลือก รวมกันทั้งหมด 36 ทีม ซึ่งล้วนก็เป็นแชมป์ลีกจาก 36 ชาติในสมาชิกของยูฟ่าในเวลานั้น โดยปัจจุบันครับยูฟ่ามีสมาชิกมากถึง 55 ชาติ สาเหตุที่ในศึกแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลแรกมีสโมสรมาจากแค่ 36 ชาติ นั่นก็เป็นเพราะว่าณเวลานั้นหลาย ๆ ประเทศในยุโรปยังไม่ได้ก่อตั้ง ขณะที่ชาติที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว บางประเทศก็ยังไม่มีฟุตบอลลีกอาชีพ รูปแบบการแข่งขันของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลแรกครับ ทีมที่เข้าแข่งขันทั้งหมดเนี่ย 36 ทีม จาก 36 ลีก จะแยกเป็น 8 ทีมที่มาจากลีกที่มีมาตรฐานต่ำที่สุดไปเล่นรอบคัดเลือก เพื่อคัดเอา 4 ทีมเข้ารอบแรก เมื่อรวมกับแชมป์ลีกจาก 28 ชาติที่ ranking สูงที่สุด รอบแรกอย่างเป็นทางการจึงมี 32 ทีมพอดี ในสมัยนั้นครับ รอบ 32 ทีมในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยไม่ใช่รอบแบ่งกลุ่มแบบที่เห็นกันในปัจจุบันนะครับ แต่จะเป็นการแข่งแบบแพ้คัดออกจนกว่าจะเหลือ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่ง 8 ทีมสุดท้ายนั้นจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม จากนั้นครับจะนำแชมป์กลุ่มจากทั้ง 2 กลุ่มไปเจอกันในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งโอลิมปิกมาร์เซย์จากฝรั่งเศสคือทีมแรกที่ได้ชื่อว่าเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังพ้นยุคของการใช้ชื่อรายการว่ายูโรเปียนคัพโดยการเอาชนะเอซีมิลานไป 1-0 ในรอบชิง ณ เวลานั้นครับทีมแชมป์เก่าแชมเปี้ยนลีกยังไม่ได้สิทธิ์ป้องกันแชมป์โดยอัตโนมัติเหมือนกับทุกวันนี้นะครับนอกเสียจากทีมที่คว้าแชมป์ยุโรปสามารถเป็นแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศตัวเองด้วย ถึงจะมีสิทธิ์มาแข่งในฤดูกาลถัดมา แต่ในปี 1993 ครับโอลิมปิกมาร์เซย์สามารถคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 ฝรั่งเศส หรือปัจจุบันที่ใช้ชื่อว่าลีกเอิงไปครองด้วยได้เช่นกันทำให้พวกเขายังได้เป็นตัวแทนจากแดนน้ำหอมก่อนในตอนแรกครับ แต่ในปีนั้นมาร์เซย์มีคดีอื้อฉาวเพราะมีส่วนพัวพันกับการล็อกผลการแข่งขันในลีก พวกเขาจึงเป็นแชมป์เก่าทีมเดียวในประวัติศาสตร์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ไม่ได้สิทธิ์ลงป้องกันแชมป์เพราะสมาคมฟุตบอลลีกฝรั่งเศสตัดสิทธิ์พวกเขาห้ามลงแข่งในฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลถัดมานั่นเองครับ จากนั้นในฤดูกาล 1993-1994 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีทีมเข้าชิงเพิ่มเป็น 42 ทีม เพราะมีชาติสมาชิกของยูฟ่าเพิ่มมากขึ้น 22 ทีมที่มาจากลีกที่ ranking ดีที่สุดของทวีป ได้บายไปรอก่อนในรอบแรก ส่วนอีก 20 ทีม ต้องไปแข่งในรอบคัดเลือกแบบแพ้คัดออก เพื่อคัดเอา 10 ทีม ไปรวมกับ 22 ทีมแรกที่ได้บาย ให้กลายเป็น 32 ทีม แล้วก็แข่งกันในรูปแบบเดิม นั่นก็คือการเตะแบบแพ้คัดออกจนเหลือแค่ 8 ทีมสุดท้าย ที่จะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม และคัดเอาแชมป์กลุ่มมาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แชมป์ยุโรปฤดูกาล 1993-1994 นั้นนะครับ ตกเป็นของ AC มิลาน ที่สามารถถล่มบาร์เซโลนาในนัดชิงไป 4-0 ซึ่งในฤดูกาลนั้นครับ มิลานสามารถคว้าแชมป์กัลโช่ซีเรียอาได้ด้วย ทีมปีศาจแดงดำจึงกลายเป็นทีมแรกที่ได้ลงแข่งถ้วยแชมเปี้ยนลีกในฐานะแชมป์เก่า จากนั้นครับฤดูกาล 1994-1995 ยูฟ่ามีการปฏิรูปรูปแบบรายการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกใหม่ เนื่องจากไม่ได้รับการต่อสัญญาการถ่ายทอดสด จากสหภาพแพร่ภาพกระจายเสียงของยุโรปหรือว่า EBU การที่ EBU ครับไม่ยอมต่อสัญญาการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดในตอนแรกเนี่ยทำให้ยูฟ่าต้องพยายามทำให้การแข่งขันมันน่าสนใจมากขึ้น โดยตัดทีมเล็กจากลีกที่ศักยภาพไม่ถึงออกไป เหลือทีมเข้าแข่งขันทั้งหมดเพียงแค่ 24 ทีม และมีทีมในรอบแบ่งกลุ่ม 16 ทีม โดย 24 ทีมนะครับจะประกอบไปด้วยแชมป์เก่าแชมเปี้ยนลีกจากฤดูกาลที่แล้ว และแชมป์ลีกสูงสุดจาก 23 ประเทศ ที่มี ranking สูงที่สุดของทวีป ส่วนทีมแชมป์จากประเทศที่ ranking ต่ำกว่านั้น จะได้สิทธิ์ไปเล่นในแค่ถ้วยยูฟ่าคัพหรือว่ายูโรปาลีกในปัจจุบันนั่นเอง และเนื่องจากเอซีมิลานที่เป็นแชมป์ยุโรปในปี 1994 สามารถคว้าแชมป์ซีเรียอาของอิตาลีได้เช่นกันทำให้สปาร์ตาปาร์คแชมป์จากสาธารณรัฐเช็กได้โควต้าเลื่อนขึ้นมาได้สิทธิ์เข้าแข่งรอบคัดเลือกเป็นทีมสุดท้ายแทน จากทั้งหมด 24 ทีมจะแยกแชมป์เก่าและแชมป์ลีกจาก 7 ชาติที่ ranking สูงที่สุด รวมเป็น 8 ทีมที่ได้เข้าไปรอก่อนในรอบแบ่งกลุ่ม ส่วนอีก 16 ทีมที่เหลือต้องไปเล่นในรอบคัดเลือก เพื่อหาเพียงแค่ 8 ทีมไปรวมกับ 8 ทีมวางจนครบ 16 ทีมในรอบแบ่งกลุ่ม แล้วก็แบ่งเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีมทำให้แชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มเข้ารอบ โดยรอบน็อกเอาท์จะเริ่มตั้งแต่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปครับ ซึ่งยูฟ่าครับใช้รูปแบบการแข่งขันนี้จนถึงฤดูกาล 1996-1997 ก่อนจะมีการปรับรูปแบบการแข่งขันอีกครั้งในฤดูกาล 1997-1998 โดยเพิ่มทีมในรอบแบ่งกลุ่มจาก 16 ทีมให้กลายเป็น 24 ทีม ซึ่งสาเหตุที่มีการเพิ่มทีมขึ้นมาอีกครับก็เพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยบรรดาชาติสมาชิกไม่ happy กับการจัดรูปแบบการแข่งขันของยูฟ่าลีกใหญ่ๆมองว่าชาติตัวเองควรได้โควต้ามากกว่านี้ ทีมใหญ่ๆจากลีกดังหลายทีมครับเริ่มมีความคิดอยากแยกตัวออกไปเพื่อก่อตั้งรายการใหม่ขึ้นมาเอง ขณะที่พวกลีกเล็กๆ ก็รู้สึกว่าสโมสรของประเทศตัวเองเนี่ยเข้าไม่ถึงโอกาส ที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการที่ใหญ่ที่สุดของทวีปครับ นั่นก็เลยทำให้ในปี 1997 เนี่ยยูฟ่าตัดสินใจเพิ่มโควต้าให้ชาติที่มี ranking สูงที่สุดของทวีป 8 อันดับแรก สามารถส่งทีมเข้าแข่ง UCL ได้ถึง 2 ทีม โดยไม่นับรวมกับโควต้าทีมที่เป็นแชมป์เก่าครับ โดยในฤดูกาล 1996-1997 นั่นนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สามารถคว้าแชมป์ยุโรป แต่พวกเขาก็จบแค่อันดับที่ 3 ในบุนเดสลีกานั่นทำให้เยอรมนีคือชาติแรกที่ส่งทีมเข้าแข่งแชมเปี้ยนลีกมากถึง 3 ทีมในฤดูกาลเดียว โดยดอร์ทมุนด์ครับได้เข้ารอบแบ่งกลุ่มในทันทีในฐานะแชมป์เก่า ส่วนอีก 2 โควต้าคือบาเยิร์นมิวนิกที่ได้แชมป์บุนเดสลีกาและไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่คว้าอันดับ 2 ซีซั่น 1997-1998 ครับยังถือเป็นฤดูกาลแรกที่ยูฟ่าครับให้สิทธิ์ทีมที่ตกรอบคัดเลือกแชมเปี้ยนลีกได้โอกาสไปต่อในถ้วยยูฟ่าคัพด้วย ในฤดูกาล 1997-1998 ครับจนถึง 1998-1999 เนี่ยรูปแบบการแข่งขันของแชมเปี้ยนลีกคือมี 24 ทีมในรอบแบ่งกลุ่ม โดยจะแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มครับ กลุ่มละ 4 ทีม ให้แชมป์กลุ่มจาก 6 กลุ่มนะครับเข้ารอบโดยอัตโนมัติ และคัดทีมรองแชมป์ที่ดีที่สุดอีก 2 ทีมตามเข้ารอบ ส่วนรอบน็อกเอาท์ครับจะเริ่มตั้งแต่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นต้นไป และจากนั้นครับในฤดูกาล 1999 ถึงปี 2000 ก็มีการปรับรูปแบบครั้งใหญ่อีกครั้งให้กับทีมในรอบแบ่งกลุ่มมากถึง 32 ทีม และเพิ่มจำนวนสโมสรจากลีกใหญ่ๆให้มากขึ้น ในฤดูกาล 1999 ถึงปี 2000 ครับจนถึงปี 2002-2003 รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 รอบ โดยรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกครับจะมี 32 ทีม แบ่งเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม ให้แชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มเข้ารอบ ส่วนในรอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 ครับจะมี 16 ทีม แบ่งเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม จากนั้นเนี่ยรอบน็อกเอาท์จะเริ่มตั้งแต่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นต้นไป จากนั้นตั้งแต่ฤดูกาล 2003-2004 เป็นต้นมาครับ จนกระทั่งถึงฤดูกาล 2023-2024 เนี่ย หรือว่าในซีซั่นปัจจุบันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็กลายเป็นแบบที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี นั่นคือรอบแบ่งกลุ่มจะมีทั้งหมด 32 ทีม แบ่งออกเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม ซึ่งทีมแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มเนี่ยจะได้ผ่านเข้ารอบ โดยรอบน็อกเอาท์จะเริ่มขึ้นตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปครับ แต่ในฤดูกาลหน้าครับหรือซีซั่นปี 2024-2025 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะมีการปรับรูปแบบการแข่งขันใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันจะไม่ใช่ในแบบที่แฟนบอลคุ้นเคยกันมานานกว่า 20 ปีอีกต่อไปแล้วครับ เพราะว่าศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2024-2025 จะไม่มีรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งจากเดิมเมื่อจบรอบคัดเลือกและรอบเพย์ออฟจะมีทีมอยู่ในการแข่งขันทั้งหมด 32 ทีม ตั้งแต่ซีซั่นหน้าจำนวนทีมจะกลายเป็น 36 ทีม 36 ทีมเนี่ยก็จะถูกจัดอยู่ในลีกเดียวกัน แต่จะมีการแบ่งโถออกเป็น 4 โถ โถละ 9 ทีม ซึ่งโถแรกจะประกอบไปด้วยแชมป์ยุโรปประจำฤดูกาล 2023-2024 ตามด้วยอีก 8 ทีมที่ ranking ดีที่สุด จากนั้นอีก 3 โถที่เหลือครับ จะจัดลำดับตาม ranking สโมสรของยูฟ่าเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุด สาเหตุที่ต้องมีการแบ่งโถครับแม้จะไม่มีรอบแบ่งกลุ่ม ก็เพื่อให้เกิดความสมดุลของโปรแกรมการแข่งขัน ทุกทีมครับจะต้องพบกับคู่แข่งจากทั้ง 4 โถ โถละ 2 ทีม ซึ่งการเจอคู่แข่งในแต่ละโถเนี่ยคุณจะได้เล่นในบ้าน 1 นัด และออกไปเยือนอีก 1 นัด สรุปแล้วนะครับโปรแกรมการแข่งขันในรอบนี้ที่เรียกว่ารอบลีก ทุกทีมจะได้ลงเตะทั้งหมด 8 นัด และทั้ง 8 นัดเนี่ยจะได้พบกับคู่แข่งที่ไม่ซ้ำกันเลย รูปแบบการแข่งขันนี้จะเรียกว่า Switch System ครับ โดยทุกทีมจะไม่ต้องพบกันหมด แต่ละทีมจะเจอโปรแกรมแข่งไม่เหมือนกัน แต่แต้มที่เก็บได้จะถูกจัดอันดับบนตารางคะแนนเดียวกัน โดยนัดสุดท้ายของรอบลีกที่จะมีทั้งหมด 18 คู่นั้น ทุกคู่จะแข่งพร้อมกันในเวลาเดียวกันทั้งหมด เมื่อทุกทีมแข่งรอบลีกกันครบ 8 นัดแล้วครับ ทีมที่อยู่อันดับ 1-8 จะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์โดยอัตโนมัติ ส่วนทีมที่อยู่อันดับที่ 9-24 จะต้องจับสลากเพย์ออฟกัน เพื่อหาอีก 8 ทีมเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายสำหรับกฎจับสลากเดิมที่ทีมจากประเทศเดียวกันห้ามเจอกันเองนั้น ถ้าหากเป็นทีมจากประเทศที่มีทีมเข้าร่วมตั้งแต่ 4 ทีมขึ้นไป เช่นทีมจาก 5 ลีกใหญ่ของยุโรป จะมีโอกาสเจอกับคู่แข่งจากประเทศเดียวกันได้ไม่เกิน 1 ทีม แต่การที่คู่แข่งจากประเทศเดียวกันต้องเจอกันเองนั้น จะเกิดขึ้นในกรณีที่การจับสลากไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จริงๆ ขณะที่การจับสลากประกบคู่รอบน็อกเอาท์เส้นทางทั้งหมดจะถูกจับสลากกำหนดล่วงหน้าในวันเดียวกัน นั่นหมายความว่าศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2024-2025 เป็นต้นไป ทุกคนจะได้เห็นเส้นทางสู่นัดชิงชนะเลิศล่วงหน้าตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้าย เราจะได้รู้ก่อนเลยว่าถ้าทีมไหนผ่านเข้ารอบต่อไปได้แล้ว จะต้องพบกับผู้ชนะระหว่างใครกับใคร นั่นทำให้บางทีเราอาจจะคาดเดาคู่ชิงชนะเลิศกันได้ก่อน ตั้งแต่รู้ผลจับสลากรอบ 16 ทีมสุดท้ายกันเลยทีเดียว สำหรับเหตุผลที่ยูฟ่านะครับต้องมีการปรับเพิ่มจำนวนทีม และปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันนั้น มาจากที่พวกเขาเนี่ยโดนกดดันจากบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ที่เคยมีความคิดจะแยกออกไปตั้งซุปเปอร์ลีกยูฟ่านะครับก็จำเป็นต้องหาทางให้ทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยมีรายได้ที่มากขึ้น และมีการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นมากกว่าเดิม ซึ่งรูปแบบการแข่งขันใหม่นี้นะครับจะทำให้โปรแกรมการแข่งขันเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างน้อยทีมละ 2 นัด และโอกาสที่ทีมใหญ่จะได้พบกัน จะกลายเป็นเรื่องปกติ ถ้ารูปแบบการแข่งขันเดิม ทีมจากโถเดียวกันจะไม่พบกันเองครับ แต่รูปแบบการแข่งขันใหม่ คุณจะต้องพบกับคู่แข่งร่วมโถ 2 ทีม ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอาจจะต้องเจอกับทั้งเรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกในรอบลีกทันที นั่นจึงเป็นการการันตีว่าจะมีบิ๊กแมตช์ให้ดู โดยไม่ต้องรอถึงรอบลึกๆอีกต่อไปครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับ การที่แต่ละทีมเนี่ยเจอโปรแกรมการแข่งขันไม่เหมือนกัน และอยู่ในลีกเดียวกันทั้งหมด จะทำให้ไม่เกิดเกมที่ไร้ความหมายในนัดท้ายๆอีกต่อไปครับ จากเดิมที่ทีมใหญ่ๆเนี่ยมักจะทำแต้มขาดลอยในรอบแบ่งกลุ่ม ตั้งแต่ 4-5 นัดแรกเนี่ยจนส่งนักเตะตัวสำรองลงเล่นในเกมสุดท้าย ถ้าเป็นรูปแบบใหม่คุณจะประมาทไม่ได้เลย เพราะจะมีโอกาสที่จะโดนทีมอื่นๆทำอันดับแซงได้ทุกเมื่อ ทุกทีมต้องพยายามขึ้นไปอยู่ใน 8 อันดับแรกของตารางให้ได้ เพื่อการันตีว่าไม่ต้องไปเพย์ออฟ ส่วนทีมที่ต้องกระเสือกกระสนเข้ารอบ ก็อาจจะมีลุ้นจนถึงนัดสุดท้าย สิ่งที่แฟนบอลหลายคนสงสัยก็คือครับโควต้า 4 ทีมที่ถูกเพิ่มขึ้นมานั้น จะนำไปมอบให้จากทีมในลีกไหนกันแน่ ขออธิบายไล่เรียงไปทีละลำดับนะครับ โควต้าแรกนะครับจะให้กับทีมที่คว้าอันดับที่ 3 จากลีกที่อยู่ใน ranking อันดับที่ 5 ของยูฟ่าซึ่งปัจจุบันก็คือลีกเอิงฝรั่งเศสครับ นั่นทำให้ทีมที่จบอันดับที่ 3 ของลีกเอิงฤดูกาลนี้ จะได้เข้ารอบลีกทันที โดยไม่ต้องไปเพย์ออฟเหมือนที่ผ่านมาครับ โควต้าที่ 2 จะนำไปเพิ่มโอกาสให้กับทีมแชมป์จากลีกเล็กๆ ให้มีโอกาสเข้ารอบหลักได้มากขึ้น จากเดิมครับยูฟ่าให้โควต้าทีมแชมป์ลีกที่ต้องเล่นรอบคัดเลือกแค่ 4 ทีม ตั้งแต่ฤดูกาลหน้าไปมันจะถูกเพิ่มเป็น 5 ทีมสำหรับที่ทีมแชมป์ยังไม่เข้ารอบแบ่งกลุ่มในทันที แต่ต้องไปเตะรอบคัดเลือกนั้น ถ้าให้ยกตัวอย่างก็ได้แก่ลีกเซอร์เบีย สวิตเซอร์แลนด์ ตุรกี เบลเยียม ยูเครน โครเอเชีย หรือเดนมาร์กเป็นต้นครับสำหรับโควต้าที่ 3 และ 4 ครับ จะถูกมอบให้กับ 2 ลีก ที่มีคะแนนสะสมจากผลงานในเวทียุโรปฤดูกาลนี้ดีที่สุดครับ ที่ได้ส่งตัวแทนเข้าแข่งขันเพิ่มได้อีก นั่นเลยทำให้พรีเมียร์ลีกครับ ซึ่งเป็นลีกที่ ranking ที่ดีที่สุดในตอนนี้ หรือว่าลีกใหญ่ๆ อย่างลาลิก้า บุนเดสลีกา และเกาโชซีรีอา มีโอกาสได้ส่งทีมเข้าแข่งแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้ 5 ทีมครับ อย่างไรก็ตามครับ ยังไม่มีอะไรการันตีว่าลีกไหนจะมีคะแนนสะสมในเวทียุโรปดีที่สุดของฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดต้องรอดูบทสรุปของถ้วยแชมเปี้ยนลีก ยูโรปาลีก และยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ตอนจบซีซั่นถึงจะได้ความชัดเจนครับ ทุกๆการเปลี่ยนแปลงช่วงแรกๆ แฟนบอลก็คงจะไม่ค่อยชินกับมันสักเท่าไหร่ครับ แต่เชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว แฟนบอลเข้าใจรูปแบบของมันดีแล้วเนี่ย บางทีเราก็อาจจะสนุกกับการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบใหม่มากกว่าที่ผ่านมาก็ได้ครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ